มาอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่หลายๆคนตกอกตกใจเพราะว่ามันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพด้วยนะครับที่ไปเจอกากแคดเมียมนะอยู่ในโรงงานอันหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครต่อมาก็เพิ่มจากจุดนั้นเนี่ยไปเจออีกเต็มไปหมดเลยเท่ากับว่าสมุทรสาครเนี่ยเจอหลายจุดแล้วก็ยังมีในชลบุรีหนึ่งจุดมี่กรุงเทพมหานครหนึ่งจุดนะครับหลักๆสำคัญของประเด็นนี้ก็คือต้องไปติดตามมาว่าตกลงเนี่ยจากต้นทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช
หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าตันแล้วที่เจอตอนนี้ครบหรือยังนะฮะ
ใช่
อันต่อมาก็คือแล้วเรื่องของการส่งกลับก็จะต้องมีการส่งกลับไปฝังกลบที่เดิมต้นทางก็คือที่จังหวัดตากซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีประเด็นที่เราคุยกันไว้ตอนต้นรายการว่าเขาก็กลัวว่าระหว่างส่งกลับมันจะแอบมีการเล็ดลอดอะไรหลุดออกไปหรือไม่นะฮะ
ค่ะ หนึ่งก็คือสงสัยแล้วก็เป็นห่วงนะคะขั้นตอนการส่งกลับ
อืม ใช่ครับ
อันที่สองคือชุมชนที่อยู่โดยรอบ่ที่จะต้องเอากากแคดเมียมไปฝังกลบไว้ที่นั่นเนี่ย
ใช ใช่
จะดูแลจะประเมินหรือว่าจะติดตามกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ
ครับ อืม คือตอนแรกเนี่ยชุมชนตอนนั้นเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีใช่ไหมฮะพอมันเป็นข่าวขึ้นมาอ้าวฉันจะไปเคยรู้ได้ยังไงว่ามีสารพิษอยู่ใกล้บ้านฉันตอนนี้เขาก็กังวลแล้วถูกไหมฮะแล้วมันก็มีประเด็นเพิ่มมาอีกคุณผู้ชมคือวันนี้มันมีคำถามขึ้นมาว่าแล้วทำไมต้องเอาไปฝังกลบที่ต้นทางซึ่งมันไกลก็สู้หาพื้นที่ที่มันใกล้ๆแล้วทำให้มันปลอดภัยฝังกลบไปเลยได้หรือไม่
ค่ะ ค่ะ จะได้ลดความเสี่ยงช่วงของการขนย้าย
อืม ใช่ฮะ
มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเป็นไป่ได้หรือเปล่า
ใช
เพราะว่าอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตที่นักวิชาการเขาก็มีการถามกันมานะคะ
ใช่ครับ ซึ่งคำถามอันนี้วันนี้ก็ได้มีการถามในที่ประชุมของคณะกรรมาธิการชุดหนึ่งที่สภานะครับก็คือคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมของสภาผู้แทนราษฎรวันนี้เปิดให้นักข่าวเข้าไปฟังด้วยนะแต่วันนี้ทางด้านประธานกรรมาธิการได้ชี้แจงตอบคำถามนี้แล้วว่าคือทุกอย่างมันต้องเป็นไปตาม
ค่ะ
อี ไอ เอ ใน อีไอ
ค่ะ
เอ เนี่ยเขียนไว้เลยว่าก็ต้องเอากลับไปที่ต้นทางดังนั้นถ้าหาก่ว่าคุณจะไปฝังที่อื่นเป็นสถานที่ที่สามแบบนี้
ใช
ต้องไปแก้ อี ไอ เอ ซึ่งไม่แน่ใจด้วยนะว่ากฎหมายเปิดให้ทำได้แบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ คือถามว่าในมุมมองของสสเนี่ยก็รับฟังความคิดเห็น แต่ว่าณเบื้องต้นตอนนี้มันยังต้องทำตามกระบวนการของกฎหมายอยู่
ใช่
เพราะเชื่อว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยจริงๆก็คงไม่ใช่แค่นักวิชาการหรอกที่สงสัย
อืมครับ
หลายคนก็สงสัยว่าอ้าวทำไมถึงไม่สามารถที่จะบริหารจัดการในพื้นที่
อืม
ใกล้ๆกันได้โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการส่งกลับไปนะคะ
นั่นน่ะสิ ใช
เพ่ราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคำตอบให้ได้ฟังกันแบบชัดเจนนะคะรวมไปถึงอีกหลายประเด็นด้วย
อา นี่แหละ ใช่คือประเด็นมันแตกแยกย่อยออกมาเยอะมากเลยนะครับทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็คือบรรดาสสก็เป็นตัวแทนจากประชาชนเขาก็ห่วงเรื่องนี้ก็เลยเชิญทางปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาชี้แจงวันนี้ฮะคุณณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมไปชี้แจงคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมของสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
อย่างนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมข้อมูลของการขนกากแคดเมียมเนี่ยจากต้นทางนะ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ตันณวันนี้ที่พบในทุกๆที่รวมกันแล้วยึดอายัดไว้เนี่ย ห หมื่นสองพันห้าร้อย ตัน มันก็ยังขาดอยู่ หนึ่งพันสามร้อย ตัน ถูกไหมฮะ อันนี้คือรวมทั้งที่เจอที่สมุทรสาคร ชลบุรี และกรุงเทพเลยนะ ทั้งสามจุดเนี่ย องค์ประกอบเหมือนกันเป๊ะ คือสังกะสี แคดเมียม แล้วก็ทองแดง คำถามก็คือไอ้พันกว่าตันที่เป็นส่วนต่างตรงนี้มันหายไปไหน ปลัดบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นไปได้ว่าจริงๆเราอาจจะเจอครบแล้วนะ แต่ที่มันหายไปพันกว่าเนี่ยมันคือการสูญเสียความชื้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะ มันอาจจะระเหยออกไปเพราะบางอันเนี่ยไปตั้งอยู่นอกอาคารก็มีอย่างจุดแรกที่เจอที่ เจ แอนด์ บี บางส่วนก็อยู่นอกอาคาร เพราะฉะนั้นมันย่อมมีผลต่อน้ำหนักของแคดเมียมที่หายไป ทีนี้สำหรับกากแคดเมียมที่พบเนี่ยนะครับ แนวทางในการจัดเก็บณสถานที่ที่ตรวจพบณตอนนี้ เก็บทั้งหมดไว้ในอาคารละ มีการทำความสะอาดดูดฝุ่นจากในโรงงาน ส่วนที่อยู่ตามชายคาก็ใช้พลาสติกคลุมทับอีกอีกชั้นหนึ่งให้มิดชิด แล้วก็ไม่ถูกชะล้าง ประเด็นต่อมาคือเรื่องการขนย้ายที่จะกลับไปฝังที่จังหวัดตากต้นทาง จะมีการขนด้วยรถกระบะ แล้วห่อกากแคดเมียมไว้ด้วยถุงถึงสองชั้น แล้วปกคลุมด้วยพลาสติก อยู่ในถุงบรรจุแคดเมียม แต่ละถุงเนี่ยจะมีการระบุน้ำหนักสถานที่ที่พบ การขึ้นทะเบียนรถที่จะใช้จะมี จี พี เอส ติดตามด้วย ไปออกนอกลู่นอกทางแอบไปไว้ยังไงเนี่ยไม่ได้ มีสติกเกอร์แสดงสัญลักษณ์อันตราย มีรถตำรวจนำขบวน แต่ละขบวนจะมีรถขนเนี่ยประมาณ สิบ คันนะครับ ปริมาณการขนส่งก็จะใช้ความสามารถในการบริหารจัดการของจังหวัดตากเป็นตัวกำหนดว่าสามารถขน เอ่อ ได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ ส่วนแนวทางการจัดการที่บ่อแล้วก็การเตรียมความพร้อมบ่อฝังกลบเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูความพร้อมในทุกๆอย่างจริงๆนะคะ ความแข็งแรงของบ่อที่จะไปฝังกลบ ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้เขาก็ฝังกลบอยู่ที่นั่นแล้วก็ขุดขึ้นมาทีนี้ต้องไปดูว่ามันชำรุดมันมีอะไรเสียหายไหมก็ต้องเข้าไปปรับปรุง
อืม ครับ อืม
แล้วก็ไปดูระบบน้ำเสียด้วย จะต้องตรวจสอบคุณภาพน้ำทุกๆสามเดือนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจะต้องสวมใส่ชุดที่มีความเหมาะสมตามขั้นตอน คือต้องดูให้ทุกอย่างเนี่ยมันเรียบร้อยรัดกุมนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกอย่าง
ครับ
ส่วนที่ต้องมีการเลื่อนวันขนย้าย คือตอนนี้กำหนดออกมาเป็นวันที่ เจ็ด พฤษภาคมอย่างที่เราตามข่าวกันมาถ้าไปดูใน
ครับ
อี ไอ เอ อย่างที่ทางประธานกรรมาธิการคุณอัครเดชบอกไว้เนี่ย คือใน อี ไอ เอ เขาจะบอกไว้ว่าให้ขนกลับภายใน เจ็ด วัน
ครับ
ภายใน เจ็ด วันหลังจากที่พบใช่ไหมคะปรากฏว่ามันต้องเลื่อนไปเป็น
ครับ
เจ็ด พฤษภาเพราะอะไร เพราะว่าตัวแทนของกระทรวงอุตสาหกรรมบอกว่าจะต้องแบ่งเป็นขั้นตอนการขออนุญาต การเตรียมการ การประเมินความพร้อมของบ่อฝังกลบ อาจจะต้องมีการใช้เวลาในการซ่อมแซม แต่ถ้าขั้นตอนการเตรียมบ่อเรียบร้อย มันไม่ได้มีความชำรุด แล้วการขออนุญาตอะไรเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ก็อาจจะดำเนินการได้เร็วกว่าวันที่ เจ็ดพฤษภาคมนะคะและหลังนำทั้งหมดลงไปในบ่อก็ต้องปกคลุมด้วยพลาสติกอีกชั้น
อืม
ก่อนที่จะโบกปูนทับให้สนิท อันนี้ก็จะใช้เวลาพอสมควร
อืม
ปิดบ่อไปแล้วก็จะต้องติดตามคุณภาพครบ สาม เดือนอย่างต่อเนื่องค่ะ
แผนที่อธิบายให้กรรมาธิการฟังเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปเข้าที่ประชุมคณะทำงานชุดใหญ่ที่เป็นผู้แทนจาก หก กระทรวงอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นที่เมื่อสักครู่เนี่ยเราเล่าให้ฟังว่านักวิชาการถามว่าทำไมไม่ฝังกลบไปจุดใกล้ๆจุดที่พบไปเลยเนี่ยประธานกรรมาธิการคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ก็บอกว่าในรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ เนี่ยกำหนดชัดเจนนะว่าต้นทางก็คือโรงงานที่จังหวัดตากเนี่ยก็ต้องเอากลับไปที่นั่นนะฮะถ้ามีการละเมิด อี ไอ เอ เอาออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐมีคำสั่งทางปกครองไปแล้วว่าให้เอากลับไปเก็บที่เดิมภายใน เจ็ด วัน อันนี้เป็นมาตรฐานทางกฎหมายณทุกวันนี้ในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงยังไงในฐานะสสพร้อมจะรับฟังลองฟังเสียงดูครับ
คืออย่างนี้ครับใน อี ไอ เอ เนี่ยผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการให้อนุญาตให้ต้นทางที่จังหวัดตากเนี่ยประกอบการทำเหมืองแร่แล้วก็ทำการถลุงแร่สังกะสีแล้วก็ กากแร่แคดเมียมเนี่ยนะครับซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับในใบอนุญาตเนี่ยมี อี ไอ เอ อี ไอ เอ เนี่ยก็ระบุไว้ว่าต้องมีการฝังกลบที่นั่นฉะนั้นเมื่อมีการละเมิด อี ไอ เอ เนี่ยนะครับออกมานอกพื้นที่นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ได้มีคำสั่งทางปกครองไปแล้วนะครับว่าให้ขนย้ายกากแร่ดังกล่าวเนี่ยกลับไปเก็บที่เดิมภายในเจ็ดวันอันนี้ก็คือมาตรการทางกฎหมายนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องสั่งไปตามกฎหมายฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องขนกลับไปเก็บที่เดิมก่อนนะครับเพราะว่าเป็นขั้นตอนทางกฎหมายส่วนอนาคตเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะย้ายที่ฝังกลบหรือจะมีการไปดำเนินการอย่างไรกับกากแร่ดังกล่าวซึ่งวันนี้เนี่ยมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยก็ต้องไปทำ อี ไอ เอ เพิ่มนะครับก็ต้องไปทำการศึกษาทางกฎหมายว่ากฎหมายเนี่ย อนุญาตให้ทำอย่างไรนะครับเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไม่ใช่ว่าวันนี้เนี่ยนักวิชาการหรือใครก็แล้วแต่ออกมาว่าอยากจะให้ทำอย่างนั้นอยากจะให้ทำอย่างนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ครับมันต้องปฏิบัติตามกฎหมายก่อนกฎหมายว่ายังไงก็ต้องว่าไปอย่างนั้นนะครับแล้วถ้ากฎหมายมันไม่เปิดช่องให้เราคิดว่าอนาคตนะครับมันมีความจำเป็นต้องดำเนินการเราเองในฐานะที่เป็นสสเป็นฝ่ายนิติบัญญัติมีหน้าที่ในการออกกฎหมายมีหน้าที่ในการแก้กฎหมายเราก็พร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็แก้กฎหมายดังกล่าวเพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
อีกหนึ่งความกังวลของประชาชนเรื่องมีการเอาไปหลอมหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อันนี้ทางกระทรวงอุดก็ชี้แจงบอกว่าเข้าไปดูแล้วนะ
เออฮะ
อย่างการตรวจเตาหลอมก็ไม่พบสารแคดเมียม
ครับ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่ายังไม่มีการเอาไปหลอมแน่นอนนะคะะเดี๋ยวเราก็ดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อ
อืม